สนับสนุนโดย a c t a c Easy สะอาดชัวร์ไม่เปลืองแรงขยี้ กาแฟบัดดี้ดีนสลิมสเลน จิบบัดดี้ดีนสลิมสเลน สีเทอร์โบมาแรงแซงทุกสี โฮมี่อิ่มทุกที่อร่อยทุกเวลา สวยใสใช้สบู่อโนมาบีบีสบู่ดีๆที่คุณต้องใช้ ท้องลายขาลายส้นเท้าแตกครีม 91E
นี่แท็ก
ดัง <laughs> มานี่หน่อย
อ้าว พี่ดุ๊กวันนี้จะมาซื้ออะไรครับ
อ๋อวันนี้พี่จะมาซื้อยาแก้ปวดหัวหน่อยพอดีพ่อพี่ปวดหัวน่ะ
ปวดหัวนี่ต้องกินยาด้วยเหรอ
เอากินสิไม่กินแล้วมันจะหายได้ยังไงหรอ
ก็แม่ผมมาบ่นปวดหัว ยังไม่เห็นต้องกินยาเลย
ไม่กินยาแล้วมันจะหายได้ยังไงล่ะ
หายสิ ก็แม่ผมเนี่ยไปบอกพ่อว่าให้ผมเนี่ยไปอยู่บ้านย่าสัก 2-3 คืนแค่เนี้ยแม่ผมก็หายปวดหัวแล้ว สงสัยผมอ่ะจะเป็นยาแก้ปวดหัวพี่ดุ๊ก
เออใช่ เป็นสพี่ปวดหัวเลย
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ยาริสสีดวงทวารหนักตราใบห่อมีชนิดเม็ดและชนิดแคปซูล คอตตอนบริสุทธิ์แบบไม่มีรอยต่อพรีเมียร์ซาติน พัดลมมิราประหยัดไฟเบอร์ 5 กาแฟมอคโคนาทรีโอเอสเปรสโซ ฉลาดซื้อฉลาดสวยด้วยอารอน ยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตั้งกุยจับตราแปรงสีฟันคู่
แล้วยังไงครับไปทะเลาะกันอีท่าไหนครับ
ผมจะจำลองเหตุการณ์ภาพคอนเสิร์ตให้ดูครับ
อ๋อก่อนที่จะทะเลาะกัน
ใช่ครับ
มันยังไงครับเริ่มยังไงครับ
ดนตรีมา
เพลงอะไร
ไอ้นี่มันเพลงอะไร บางคนบอกแล้วก็ยังไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน ก็ไม่รู้ใครเอามัน บางคนเรียกกันเก้ เรียกสักอย่าง ก็เรียก
ทำไมเรา
โอ้โห พี่ปุ้ย
อะไร
ใครเอารถดูดซ่วมมาคว่ำหน้าบ้าน
พ่นน้ำใส่
น้ำใส่
เดี๋ยว อ๋อสาเหตุที่คุณมาทะเลาะกันกำลังร้องเพลงสกาแล้วก็เต้นกันอยู่
ครับ
ขาก็ไฟกันไปเตะไปเตะมา
ครับ มันไม่ยอมเต้นแยกอะครับ
โอ้ไม่แยกกันก็เลยทะเลาะกันแบบนี้
ครับ
อาจารย์เชครูว่าพี่รถแกนี่ทายผิดอีกครับ
ถูกเลย
ยังมีโอกาสถูกครับเพราะยังเหลืออีกครับ
ยังไงต้องถูกสักแอคหนึ่งอะ
แม้แต่มันก็
สาวสวยน่ารักคนนี้ครับทายเลยครับทายเลยครับว่าเขาเป็นใคร
ผู้หญิงคนนี้ถ้าผมทายผิดเนี่ยนะ ผมให้พวกคุณนอนแล้วก็กระทืบได้เลย
ทายครับ
อาชีพเนี่ยนะ ขายยาบ้า
อาจารย์เชนครับ
จากอะไรอาจารย์
ขายได้ไหม
ดูจากรอยสัก
สมัยนี้ก็ต้องสักกันเยอะๆค่ะ
เหรอ
เขาเรียกว่าสักแฟชั่น
แฟชั่นและข้าง
ข้างนี้แฟชั่น
และข้างโน้นล่ะจ๊ะ
ไอแลนด์
ให้โอกาสอาจารย์เชนทายใหม่ดีกว่าครับ
สาวยาคู
ทายว่ายาคู
ถูกต้อง
เพราะอะไรครับมองตรงไหนครับ
จักรยานนั่นยางในจักรยานที่เขาสะพาย
มีเหตุผลครับคุณปุ้ย
มีเหตุผลเหมือนกันเดี๋ยวมาดูกันว่าถูก
สาวยาคู
สาวยาคู
ครูอ้วนครับ
ไม่น่าจะใช่สาวยาคูนะฮะ
เป็นผู้หญิงนะ
มันทำไมอ่ะแหมแล้วถ้าเป็นสาวยาคูจริงไหนลองเดินสิคะ
อ้าวเดินฮะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่สาวยาคูไม่เดินอย่างนี้หรอก
สาวยาคูเดินยังไงครับ
สาวยาคูต้องเดินขาทางๆค่ะ
ทำไมล่ะครับ
ทำไมครับ
เอาทุกคนต้องปั่นจักรยานไงครับคุณ น้องสาวคนนี้เนี่ยจะต้องนี่ค่ะเป็นเจ้าของคณะ Super Dog Show
อ๋อพวกมายากลหมาอะไรเงี้ย
เห็นไหม dog show เนี่ยจะต้องมีห่วงให้หมาลอดห่วงไงหมาวิ่งลอดห่วง
มีเหตุผลครับมีเหตุผล
ดูน้องแต่เห็นไหมหน้าเหมือนชิสุจะตาย พี่ปุ้ยลองถือห่วงสิคะหนูลองวิ่งลอดไปสิคะลูก
ใช่ครับ นี่เขามีตัวมารอดหรือเปล่าหรือเขารอดเอง
เขารอดเอง
สรุปแล้วครูอ้วนก็ทายว่า
ของ dog show
Dog Show นะครับพี่โน้ตครับ
ดูลักษณะการแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วเนี่ย น่าจะเป็นคนรักสวยรักงามแล้วก็ รักษาผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ยัง ผมว่ารับจ้างลำหน้านาคหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้
เบี้ยต่างจังหวัดก็มีใช่ไหมรับจ้าง
รับจ้างมี
ถามจริงๆค่ะพี่โน้ต
จ้า
คิดอะไรกับหนูเปล่าเห็นเวลามองหนูวิจารณ์แล้วทำคืนน้ำลายเอื้อกเอื้อกเอื้อก คิดอะไรกับหนูหรือเปล่าคะ
ชอบคนหุ่นแบบนี้
คิดหรือเปล่าคะ
คิดหรือเปล่าคิดหรือเปล่า
คิดจ้า
เอานี่คิดเหมือนกันเหรอ
คิดอยากให้เธอมาอยู่ใกล้ๆ
ว้าย จะได้กอดได้จูบใช่ไหมคะ
จะได้ถีบถึง
อ่ะสรุปเลยครับพี่น้อยครับ
ผมว่าเป็นพวกพรีเซนเตอร์เครื่องสำอาง
พริตตี้เครื่องสำอาง
ครับ
ด็อกโชว์แล้วก็
ยาคู
สาวยาคูปุ้ยเฉลยครับ
ใกล้เคียงมากเลยนะครับ
มีถูกใกล้เคียงแล้ว
แต่ผิดครับ
อ้าว แล้วผิดทุกคนเลย
สรุปน้องคนนี้เป็นใครครับ
เขาเป็นนักร้องเสียงดีครับ
อ้าว
นึกแล้วเชียวต้องเป็นนักร้องแบบว่าประเภท
ประกวด
ประกวดตามงานแบบวัยรุ่น
อันนี้นักร้องอาชีพเลยนะครับ
เป็นนักร้องอาชีพเลยเหรอครับ
ค่ะร้องวิ่งด้วยค่ะ
โอ้
วิ่งไปร้องร้านนู้นวิ่งไปร้องร้านนี้
ไม่ใช่ค่ะวิ่งไปแล้วก็ร้องไปอะค่ะ
ร้องเพลงแนวไหนครับ
ของชายเมืองสิงห์ค่ะ
แต่งตัวเนี่ยใส่กระโปรงนี่มีสีสันขนาดนี้มาร้องชายเมืองสิงห์
ก็ชายเมืองสิงห์ก็ชอบสีสันแบบนี้นี่ค่ะ
จุดขายคือเป็นผู้หญิงแต่ร้องชายเมืองสิงห์ตรงนี้แหละครับจุดขายของเขา
เดี๋ยวไล่ห่วงนี่มันเกี่ยวอะไรด้วย
ไอ้นี่ฮูลาฮุกไง
ก็เป็นนักร้องวิ่งวิ่งวิ่งร้องไปแล้วก็ขายไปด้วยค่ะ
อ๋อขายฮูลาฮูป
ขายค่ะ
อันนี้ขายเหลือ
ลองโชว์เพลงชายเมืองสิงห์ให้ดูหน่อย
ได้ค่ะ
ลองฟังดู มีเต้นด้วย
แต้นเป็นเหี้ย
ก็เราเพียงผู้เพียงเก็บดอกไม้ร่วมกัน แต่เราสองคนไม่สนใจ ใส่มารวมกัน ชาตินี้เราสอง จึงต้อง โศก รักกันทองกันไม่ได้เรา บุญเรา
ไม่น่าเชื่อว่าโอ้โหจะร้องเพลงชายเมืองสิงห์ได้ดีขนาดนี้ร้องได้หลายแนวป่ะเดี๋ยวคุณปุ้ยขอขัดนิดนึงเขาร้องเพลงของพวกสตริงอะไรได้ไหมเพลงมอสร้องได้ไหมฮัลโหลฮัลโหล
เพลงอะไรนะคะ
ฮัลโหลไปอยู่ที่ไหนเธอฮัลโหลอะไรเงี้ยทำไมไม่รับสายร้องได้
ฮัลโหล ได้ค่ะได้
แอบไปหาใคร
ฮัลโหล เดี๋ยวจะโทรอีกที
ร้องได้ไหม
ได้ค่ะ
ร้องได้ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เอาเนี้ยเดี๋ยวพี่ให้ร้องนะเดี๋ยวร้องเพลงฮัลโหลของมอสเนี่ย
สบาย
แต่ว่าเอาดนตรี 16 ปีแห่งความหลังของสุรพล ร้องให้ฟังเอาเนื้อเพลงฮัลโหลมอสนะ
ค่ะ
แล้วก็เอาดนตรี 16 ปีแห่งความหลังของสุรพล
ฮัลโหลฮัลโหล ไปอยู่ที่ไหนเธอ ฮัลโหลฮัลโหล ทำไมถึง ไม่รับสาย ฮัลโหลฮัลโหล เธอแอบไปหาใคร ฮัลโหลฮัลโหลเธอแอบไปหาใคร ฮัลโหลฮัลโหล เดี๋ยวจะโทร อีกที
10 คะแนนเลย
ชอบมากเลย
สุดยอดมากครับ
ไม่น่าแต่งขนาดนี้เลยใส่สูทใส่อะไรจะดูดีกว่า น้องก็มีความสามารถ
มาหลอก มาหลอก
ทีแรกก็ไม่อยากแต่งนะคะ
เอาแล้วทำไมอ่ะ
ร้อนเงินค่ะ
ถ้าไม่แต่งล่ะ
ถ้าไม่แต่งก็เล่นไม่ได้
อ๋อ
พอแต่งปั๊บก็อาย
อ่ะสรุปแล้วนะครับแอคนี้ทั้ง3คนนะครับอาจารย์เชนคุณวิโรจน์ทายผิดคร
ผิด ครั
บั
บ ครับไม่ต้องเสียใจยังเหลืออีกหนึ่งท่านนะครับ
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ชาตรามือ ชาดีๆสำหรับคุณ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรมีจำหน่ายที่บิ๊กซีคาฟูทุกสาขา เพิ่มคุณประโยชน์ให้กาแฟถ้วยโปรดของคุณด้วยกาแฟพลอยใส ยาดองเหล้าตราเสือ11ตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกายบำรุงโลหิต เมื่อไอใช้ยาแก้ไออาปาเช่สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่
ท่านนี้นะอยากจะให้ทาย เดี๋ยวนะฮะ
ทำไมครับ
อ้าวนี่ เขาเป็นใครทีมงานในสคริปต์มันไม่มี คุณไม่มีอยู่ในสคริปต์แล้วคุณขึ้นมาทำไม
มีไหมมีไหม
เกิดมาปะ
พี่กิ้งอยู่ข้างหลังอ่ะพี่กิ้งอยู่
ยังไงครับพี่ปุ้ย
ไม่
ไม่มีในนี้มันไม่มีสคริปต์ไม่มีครับ
คนนี้เขาอยู่ช่วงต่อไป อยู่ช่วงต่อไปป่ะ
เอาถามเขาดิครับ
เดี๋ยวคุณมาทำไมครับ
คุณเป็นใครครับ
ผมไม่มีในสคริปต์หรอกครับ
อ้าวแล้วคุณขึ้นมาทำไม
ผมเป็นพนักงานจากไฟแนนซ์ครับ
เอ้า เข้าใจเป็นพนักงานไฟแนนซ์แล้วมันไม่เกี่ยวกับบนนี้นี่ครับ
มาไหม
คือว่าผมมีธุระจะมาคุยกับคุณวัฒวิทย์เนี่ยครับ
มาโชว์อะไรครับมาโชว์อะไรครับ
วิทยวัฒน์
วิทยวัฒน์
มีธุระอะไรครับ
ผมจะมายึดรถคุณวิทยวัฒน์ครับ
เฮ้ยไม่ได้คุณมีเหตุผลอะไรจะมายึดรถเขาคุณมีเหตุผลอะไรครับ
7 เดือนแล้วไม่ได้ผ่อนนะครับเนี่ย
เฮียว่าไงเฮีย
นี่วิทยวัฒน์เชียวนะ
เอ๊ะ ยังไง
วิทยวัฒน์นะครับดังทั่วประเทศนะครับ
วัดก็ยึดครับ
ไม่คือ
ใครก็ยึดครับ
คุณน่าจะรักษาหน้าเขาหน่อยเพราะว่าเขาเป็น บุคคลของ
เจ้าของรายการเชียวนะ
เจ้าของรายการคนของสังคมเนี่ยต้องยังไงก็ต้องไปคุยกันข้างหลังเวทีก็ได้นี่
ไม่ยึดออกอากาศเลยครับโอ้โห ยังไงต้องยึดครับ
ยังไงครับ
โอ้
ผมยึดทุกอย่างที่ขวางหน้า
เกิดมาเพื่อยึดเลย
ยึดทุกอย่างเลย
ยึดยังไงบ้างครับ
ขนาดเมื่อเช้าตื่นมายังยึดเลยครับ
ไปยึดรถใครมา
เส้นยึดครับ
ไปทำอีท่าไหนเส้นยึดครับ
เส้นคอยึดครับ
ทำไมอะฮะ
นอนนะครับนอนแล้วตกหมอนนะครับ
อ๋อตกหมอนแล้วส้นคอยึด
ครับคือข้างห้องผมมันอยู่ติดถนนนะครับ
อ่าฮะ
เขาก็ซ่อมถนนไอ้พวกจอดถนนก็จอดตัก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  ผมก็นอนตัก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 
ก็เลยตกหมอน
พอตกหมอนเนี่ยยึดเลยคอยึดเลย
แล้วทำไงฮะ
โบราณบอกให้เอาหมอนไปตากแดด
โอ้
เราจะหายไง
แล้วเป็นไงครับ
ตอนเช้าเอาหมอนไปตากแดดพอมาดูตอนเย็นนะหมอนเปียกทั้งใบเลย
โอ้ ฝนตกอะครับ
แมวเยี่ยวใส่
ก็เลยไม่หาย
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณวิทยวัฒน์ครับ
ครับ
คุณขับรถยี่ห้ออะไรเขาถึงมายึดคุณขนาดนี้
ก็นิสสันบลูเบิร์ดเพาลอยครับ
โอ้
นี่คุณวิทยวัฒน์รุ่นนี้จะ80 ปีแล้วนะครับ
คือผมชอบของเก่าๆรถที่บ้านเก่าๆทั้งนั้นแหละครับ
เพาลอย
แต่ว่าก็ไม่น่ายึดขนาดนั้นนะผมก็ส่งทุกเดือนนะครับ
นี่
ส่ง
ดาวมาเท่าไหร่นะ
ดาวอ่ะดาวแค่ 7,000 ครับ
แล้วผ่อนแล้วครับ
ผ่อน700
แล้วกำหนดผ่อนเท่าไหร่ครับกี่ปี
ก็จนกว่าชีวิตเขาจะหาไม่ครับ
ยังไงก็แล้วแต่นะครับพี่โน้ตครูอ้วนอาจารย์เชนครับวันนี้ค่าตัวของพวกคุณทั้งหมดเดี๋ยวผมขอยกไปเทปหน้าแล้วกันนะฮะเทปนี้ผมขอเอาค่าตัวของพวกคุณเนี่ยไปจ่ายค่ารถก่อนแล้วกัน
เอาคุณ
ไอเดี๋ยวไอ้750นี่เดือดร้อนมาถึงผมเลยเนี่ย
ผมขอสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะอาจารย์เชน
ยกไปว่างั้นเนี่ย
ยกไปก่อนได้ไหมผมว่าเดี๋ยวยังไงวันนี้เดี๋ยวผมขอไปคุยกับไฟแนนซ์ก่อนแล้วกัน ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวตัดไปช่วงหน้าช่วง talk กันเลยดีกว่าคุณก็ไม่น่ามาตรงนี้
ผมเป็นคนตรงครับ
ครับช่วงนี้เราพักก่อนนะครับช่วงดุนดาราของเราก็จบเพียงนี้เดี๋ยวไปพบกับช่วงทอล์กโชว์ครับ
แล้วครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นรายการนะครับว่าวันนี้ในช่วงพูดคุยของเรานั้นนะครับเป็นคุณตาคุณยายทั้งสองท่านนะครับที่อายุมากแล้วแต่ก็มาแต่งงานกันแล้วก็ตัดสินใจอยู่กินกันนะครับไม่น่าเชื่อนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยความรัก บอกให้รู้เลยว่าความรักไม่มีอะไรมาขวางกั้นได้ ไม่มีอุปสรรคใดๆมาทำให้ความรัก ที่แบบห่างไกลกันแล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณตาคุณยายสองท่านนี้มีความรักให้กันตอนอายุมากแล้วนะครับและตอนนี้ท่านก็อยู่ในรายการของเราแล้วไปพบกับท่านทั้งสองเลยครับคุณตาศักดิ์และก็คุณยายหลุยครับเชิญครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณตาครับ คุณยายสวัสดีครับ เชิญคุณหมอนั่งก่อนแล้วกันครับ
คุณวิทยวัฒน์คะ
ครับผม
แล้วรบกวนนะคะ เวลาสัมภาษณ์คุณตาคุณยายเนี่ยช่วยใช้คำสุภาพ
ครับ
แล้วก็อ่อนโยนนิดนึงนะคะ
ได้ครับได้ครับ
เพราะว่า ทั้งสองคนในแก่แล้วเดี๋ยวท่านจะ sensitive นะคะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
หัวใจแกเริ่มอ่อนแอแล้วก็แบบว่าอายุมากแล้วเนี่ยใช้คำหนักๆเนี่ยเดี๋ยวจะไปกระทบกระเทือนจิตใจครับ
โอเคครับขอบคุณคุณหมอแล้วก็คุณพยาบาลด้วยนะครับเดี๋ยวเชิญคุณหมอนั่งก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะถามคำถามเบาๆที่สุดเลย
ครับผม
นะครับเอาแล้วคนนี้เป็นใครครับเนี่ย
อ๋อผมมูลนิธิกู้เงิน205ครับ
คุณตาครับยังไม่ได้ถามอะไรเลยครับจะร้องไห้ทำไมครับ อะไรครับ
ล้อหนีบมือ
คุณล้อหนีบ เดี๋ยว ผมขอถามคำถามเบาๆกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าถ้าถามอะไรออกไปเนี่ยกระทบกระเทือนจิตใจคุณตาแล้วคนแก่จะไม่สบายใจไม่ทราบว่าตอนนี้คุณตาอายุเหลือเท่าไหร่แล้วครับ
คุณวิทยวัฒน์คะ
ครับผม
เบาๆครับ
เด็กเขียนผิดครับ คุณตาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เรียกชื่อดิลูก
คุณตาศักดิ์ใช่ไหมฮะ
ชื่อจริงอ่ะ
ตาศักดิ์กับหมา คุณตาศักดิ์ชอบเลี้ยงหมา
พูดดีๆครับ
คุณตาสมศักดิ์อยู่พวงอายุเท่าไหร่แล้วนะฮะ
110ลูก
คุณยายหลุยแล้วครับ
99จ้ะ
ไอ้คุณยายฮะในนี้บอกว่า109ปีนะฮะ
เนี่ยไอ้99เนี่ยมันอายุหรือกางเกงตลาดนัดเนี่ย
อ๋อ
จำดีๆดิจำดี
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกค่ะก็เห็นว่าออกรายการก็ลดให้เขาหน่อย
ก็คืออายุ109ปี คุณตาสมศักดิ์อยู่พ่วงก็อายุ110ปีแล้วก็คุณยายหลุยนี่ก็109ปีนะครับห่างกันแค่ปีเดียวเท่านั้นเอง
คุณตาเขาภูมิใจมากเขามีเมียเด็กเขาบอกเขามีเมียเด็ก
เด็กกับเขาปีนึง
เด็กกับเขาปีหนึ่งแต่ก็ตายพร้อมกันนี่แหละ
เข้าคำถามเลยนะครับคุณตาครับไอ้คุณตาครับคุณตาไปรู้จักคุณยายครั้งแรกนี่ที่ไหนครับรู้จักกันนานหรือยัง
ลูกสมัยก่อนตอนเรียนหนังสือลูก
เรียนหนังสือเลยนะฮะ
เจอกันรู้จักกันตอนอายุ10 ขวบ
อ๋อ10 ขวบนี่ก็น่าจะป .4 ป .5
บ้านอยู่ใกล้กันค่ะ
แล้วก็ห่างกันแค่ปีเดียวก็เหมือนอยู่ป .5 กับอยู่ป .4
แล้วชอบเด็ก
อ๋อ
ก็เลยรักกัน
ครับสมัยนั้นแล้วทำไมพอโตขึ้นมาแล้วก็ไม่แต่งงานกันไปเลยเหรอครับยังไงฮะ
พ่อแม่เขารวยกีดกันตาทุกอย่าง
อ๋อ ก็เรียกว่าหลังจากเด็กตอนนั้นก็หายกันไปเลยไม่ได้เจอกันอีกเลย
ไม่ได้เจอกันประมาณเกือบ70 กว่าปี
ห่างหายไม่เจอกันประมาณ70 กว่าปีครับคุณผู้ชมครับแล้วไปเจอกันอีกครั้งที่ไหนครับ
ในเฟซบุ๊ก